โอเคครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องคุณกิตนะครับวันนี้ก็ มาที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดใช่ปะ ใช่วัดป่าคลองสิบเอ็ดนะครับก็จะมาไหว้ปู่พญานาคที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มากับพี่บาสแล้วก็พี่เอส
เขียว
แต่ไม่รู้ว่า เขานัดผมเที่ยงอ่ะ
นี่กี่โมง
บ่ายสอง นัดผมเที่ยงนะครับตอนนี้บ่ายสองแล้วให้ผมมายืนรอนะฮะ แล้วเมื่อกี้โทรมาบอกเดี๋ยวเจอที่วัดเลย เที่ยง บ่ายสองแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อของก่อนเพื่อเข้าไปไหว้ข้างในไป มาจับมือรถเร็ว แต่สวยมากนะดูดิโหถ่ายไปดูดิ
เนี่ย สีเขียวของผม
ถ่ายดูให้เขาดูดิ
สีเขียวของผมด้วย หนูอยากได้สีดำป๊าป๊าป๊าเอ้ยหนูอยากได้สีเขียว อยากได้สี
อันนี้ก็เป็นจุดหน้าวัดที่เขามีของของขายใช่ไหม
ขายใบสี
ใบสีแต่ว่า เราสั่งมาแล้ว สั่งมาแล้วแล้วก็มีดอกไม้มีพวงมาลัย
เปิดได้
นะ สั่งมาครบแล้วเดี๋ยวไปดูข้างในกันรอเขาเนี่ย ไม่มากันทักทีไงใช่ไป
โอเคไป
โอเคตัว ตอนนี้เราอยู่กันที่ข้างในแล้วแต่มีของขายเยอะมากเลยนะ
ใช่
มีของขายเยอะแล้วก็เอ้ยแต่ว่าวันนี้ร้านเขาค่อนข้างจะปิดหลายร้านเลย
ตรงนู้นมีใบสีด้วยนะพี่หา
อะไรนะ
ใบสีตรงนู้นก็มี
เออใบสีมันก็มีแต่ว่า เราซื้อข้างนอกมาแล้วเดี๋ยวดูกันถ้าเกิด
เดี๋ยวเดินไปดู
ถ้าเกิดสวยถูกใจแล้วก็
อ่ะ
ค่อยว่ากันนี่ไปเดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะครับเพราะว่าเขามีเยอะมากเดี๋ยวให้ดู อะไรเล่นอะไร
อย่านะเดี๋ยวเราขำอยู่สะดุ้ง
เอาลูกแก้วไง เอาลูกแก้วเหรอ เออ
สวยมาก
ชอบชอบไหนชอบไหนดูก่อนดู
ตอนนี้คือยังมองเลือกไม่ถูกเลย
หนูจะเอาลูกแก้วช้าง
อะไรนะ
จะเอาลูกแก้วช้าง
ไหนลูกแก้วช้างไหน พระพิฆเนศ
อ๋อพ่อพ่อพระพิฆเนศลูก เป็นน้ำน้ำตก
อันนี้พระพิฆเนศ
ในบ่อเหรอคะ
ถวายลงไปในบ่อ
อ๋อพี่บอกว่าในบ่อสามารถถวายลูกแก้วได้
อ๋อ
บางทีเราปรารถนาจะบูชาพญานาคเงี้ย
โห บ้านเต็มเลย
อ๋อค่ะ
อธิษฐาน
กินไม่แบ่ง
นี่
กินไม่แบ่งเลย
นี่นะครับให้เรามารอนะครับนัดผมเที่ยงนะฮะ สุดยอดครับคนคนนี้ครับ
รอรอพี่บอยไงพี่บอยเขา
อะไรนะ
รอพี่บอย
โอ้โห รอพี่บอย
พี่บอยเขาบอกให้รอ
ให้หนูมา เที่ยง
เที่ยง
สุดยอดครับผม
ไม่ใช่เที่ยงนี่คือออกจากบ้าน
อ๋อเที่ยงออกจากบ้านนะครับ
ใช่
เดี๋ยว
แล้วนี่กี่โมง
ตอนนี้ บ่ายสองครึ่งฮะ บ่ายสองครึ่งครับนี่นะครับรอให้ผมรอนะฮะแสบแน่นะฮะ
ไปไหนเนี่ย
โอเค
จะจะตื่นอะไรอะเล่นแต่
ไปเถอะ
TikTok
นี่นะครับ คนถือของส่วนตัวนะฮะ
จ้า
ไปถือของไปหนูอย่าบ่นลูก
โอเค รู้เรื่อง
ไปไหว้พญานาคกัน ลุย
โอเค โอ้โห วุ่นวายอยู่คนเดียว
ไปไหนมา
ฮะ
ไปไหนมา
ไปเยี่ยว
ฮะ
ไปเยี่ยว
เขาจะมาไหว้พระ
ไปฉี่ครับ โอ้โห
นู่นนี่นั่นได้หิวได้ปวดฉี่ได้อะไรก็ไม่รู้
ฉี่เสร็จหิวน้ำด้วย
อะไรนะ
ฉี่เสร็จหิวน้ำ
หิวอีกแล้ว โอ้ยไม่ได้เรื่องเลย
ที่จะ
เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้ว เขาบอกว่าการทำสวยมากกันนะเป็นแบบว่าสมัย สมัย พญานาคสมัยเก่าอ่ะสวย นี่
แล้วใหม่
ให้เรารอโอ้ สามโมง จะสามโมงแล้ว คือในเนี้ยเขาบอกว่าดูรายการอะไรวะเขาบอกว่าให้มาขอพรมาไหว้ตรงเนี้ย แต่ผมก็ไม่รู้ว่า ขอพรตรงไหนอะไรยังไงนะแต่ผมเคยดูรายการอยู่รายการนึง ไม่รู้อ่ะเขาให้มาขอพรเนี่ยเราขอพรเลย อาจจะเป็นเกี่ยวกับ เป็นหลักอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็หมายถึงความมั่นคงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่รู้นะ น่าจะน่าจะน่าจะนะ ไปไหว้ตรงอื่นต่อ เฮ้ย ป๋าพูดเพราะ
ปะครับ
ป๋าครับ
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพระมหาจักรพรรดินะครับ แล้วก็ลูกแก้วจักรพรรดินะครับ ที่ผมขอพรอยู่กับพี่บาสนะครับ ก็ลูกแก้วจักรพรรดิเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เขาเปิดลูกแก้วมาครั้งแรกนะครับ เป็นพระอาทิตย์ทรงกฎนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาขอพรกันนะครับ และส่วนตรงนี้นะครับที่พีเอสขอพรอยู่ก็จะเป็นลูกแก้วลูกแรกที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็ เขาย้ายมาอยู่ข้างในศาลา กลางน้ำนะครับ ตรงนี้ซึ่งไม่ค่อยมีใครรู้นะครับส่วนอันนี้เป็นหินที่ผมมาขอพรนะครับ ก็ไม่รู้ว่าหินอะไรนะครับ แต่ขอพรไว้ก่อนละ อ่า แล้วก็ จะเป็นศาลากลางน้ำบรรยากาศดีมากนะครับ แล้วก็จะมี บ่อน้ำซึ่งเข้ามาเนี่ยหืมอากาศเย็นนะครับแล้วผมไปเจออะไรรู้ป่ะผมไปเจอปลาซ็อกเกอร์เอ้ยไม่ใช่ปลาซ็อกเกอร์ดิปลามังกรเออผมไปเจอปลามังกรด้วยนี่ปลามังกรสวยป่ะอยู่ข้างหลังเลย เปิดหน้าต่างไปเนี่ยเจอเลยแต่ว่าแล้วแต่ว่าใครจะเจอหรือไม่เจอนะครับโอเคใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเปิดรับบุญกันนะทุกคนก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ